ชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวพฤหัสบดีโคจรทำมุมที่ดีต่อดวงชะตา ดาวประจำตัวสถิตอยู่ภพลาภะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ของเดือนเมษายน ชะตาของคุณมีโอกาสที่ดีมีมุมที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วง 16 ถึง 30 เมษายนนะครับนะการพยากรณ์ในช่วงนี้นะครับเท่านั้นนะครับเพราะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนที่เข้ามาชมครั้งแรกนะครับอย่าลืมว่าผม ดูได้เนี่ยทั้งลัคนาและราศีนะคลิปพยากรณ์ของผมนี้ นะครับนะอันไหนดีรับไว้ไหนไม่ดีก็ผลักออกเราพยากรณ์ดวงโดยรวมนะครับเป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดาวจรนะครับที่โคจรอยู่ในท้องฟ้าขณะนี้ขณะที่ดูก็คือ 16 ถึง 30 เมษายนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ได้ดูดวงพื้นดวงเดิมนะครับถ้าอยากได้แม่นๆก็ติดต่อทีมงานของผมนะครับเข้าไปนะครับหรือติดต่อผมมาก็ได้นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น เดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยนะครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดาวประจำตัวคือดาวพุธร่วมกับศุกร์ นะเป็นดาวเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับร่วมกันแล้วก็ร่วมกับอาทิตย์ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดาวอังคารก็จะโคจรมาต้องลัคนาดาวราหูก็เป็นวินาศต่อดวงชะตาอยู่ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่จุดสุภะแล้วนะครับตั้งแต่29 มีนาคม ดาวเกตนะครับอยู่ในเรือนอารมณ์ฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะด้วยอิทธิพลและกำลังของดาวสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดีที่โคจรทำมุมที่ดีต่อดวงชะตา นะครับอันนี้ผมทายดวง ท่านใดที่ลบๆอยู่นะครับพยายามมาทางบวกกับผม นะผมจะพยากรณ์ในมุมมองของดาวพฤหัสบดีที่จะส่งผลให้ชีวิตของคุณนั้นเป็นไปในทางที่ดีจะมีแรงเหวี่ยงที่ดี ให้กับจิตใจ นะเช่นคุณจะต้องเห็นในสิ่งที่ดี ดาวพุธเนี่ยก็ไปร่วมกับมฤตยู นะครับนั่นหมายถึงว่าชะตาของคุณมีโอกาสมีมุมมองมีตรรกะและความคิดใหม่ๆนะครับเช่นคุณได้อ่านอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยได้อ่านคุณได้เห็นอะไรบางอย่างที่ไม่เคยได้เห็นในสื่อในโซเชียลหรือแม้กระทั่งในหนังสือในตำรา นะครับคุณจะได้ฟังได้คิดได้ขบคิดในสิ่งที่คุณไม่เคยได้คิดนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณควรหาโอกาสพัฒนาและปรับปรุงตัวเองดาวปฏิวัตินั้นร่วมตัวร่วมกับดาวพุธในรอบ12เดือนตรงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนเอาคำพยากรณ์ตรงนี้ไปเปลี่ยนตัวเองไปเช้งตัวเองไปเปลี่ยนรูปแบบชีวิตเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดความอัศจรรย์ทางจิตจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาดาวเกตลอยอยู่ในเรือนอารมณ์ชาวลัคนาราศีเมถุนไปขับเคลื่อนดวงชะตาไปนำพาชีวิต คุณต้องไปนำพาชีวิตคุณให้เกิดสิ่งที่ดี นะครับงานไหนที่บอกว่ามันไม่ใช่ของคุณนะให้คุณเปลี่ยนให้คุณเปลี่ยนรูปแบบให้คุณเช้งอย่าอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบนะครับดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่จุดสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานความรุ่งเรืองและสิ่งใหม่ๆของดวงชะตาทางการงานจะเกิดขึ้นกับวิถีครรลองชีวิตของคุณแน่นอนดาวพฤหัสที่โคจรเข้าสู่จุดสุภะตรงนี้นะครับสิ่งใหม่ๆนะจะเกิดขึ้นเช่นถ้างานใหม่มันไม่ได้เปลี่ยน คุณมีโอกาสเกิดจ็อบใหม่จ็อบเสริมที่เป็นงานใหม่ๆเข้ามาเติมเต็ม นะถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนมีโอกาสที่จะ มีหน้าที่ใหม่ หรือมีกรอบความคิดที่จะผลักดันงานเก่าๆให้มีมุมที่ดีมากขึ้นหรือมีโอกาสมีสภาพแวดล้อมต่างๆที่จะเอื้ออำนวยให้งานเก่าถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนนะ ให้มีมุมที่จะขับเคลื่อนไปในทางที่ดีเกิดสติปัญญาในการขับเคลื่อนกิจกรรมทางการงานให้มีความรุ่งเรืองก้าวหน้านะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันยังไม่ดี หรือไม่มีแนวโน้มที่ดีให้ปรับเปลี่ยนกระบวนนะครับปรับเปลี่ยนความคิดนะครับ นะวางเป้าหมายนะครับนะเพราะว่าดาวแห่งเป้าหมายนะครับดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่จุดสุภะสุภะหมายถึงเป้าหมายความรุ่งเรืองต่างๆนะครับควรที่จะเป็นไปลักษณะนี้นะครับนะท่านใดที่ยังไม่มีมุมมองที่ผมบอกไปนะครับให้ไปมองชีวิตใหม่ๆให้แบบเปลี่ยนตัวเองนะครับนะลองไปอ่านหนังสือของนโปเลียนฮิลดูนะครับ <laughs> ในดวงชะตามันต้องมีมุมบวกๆเกิดขึ้นมีความคิดบวกมีอารมณ์บวกมีวิถีบวกเกิดขึ้นกับครรลองและความเป็นไปในชีวิต ดาวพุธ ร่วมกับมฤตยูร่วมกับดาวศุกร์ร่วมกับอาทิตย์ ชะตานะครับชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนมีมุมมองอยากมีอารมณ์ทางจิตอยากปรับเปลี่ยนตัวเอง นะช่วงครึ่งเดือนหลังนะ15ถึง16ถึง30เมษายนเนี่ยจะมีมุมมองอยากจะรักษาสุขภาพอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะมีชีวิตใหม่มีการทำอะไรใหม่ๆหรือแม้กระทั่งจะมีหัวโปรเจกต์นะครับอยากผุดอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นให้กับชีวิตอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองดูแลสุขภาพต่างๆของตัวเองแม้กระทั่งมันหมายถึงว่าท่านใดที่มีบุตรบริวารนะครับคุณจะมีความโชคดีจากบุตรบริวารหรือท่านใดรอการปั๊มบุตรในช่วงนี้มีโอกาสติดนะครับท่านใดที่รอโอกาสหรือรอความสำเร็จจากลูกหลานบุตรบริวารมีโอกาสเกิดความพึงพอใจตรงนี้แม้กระทั่งเลขอายุลูกเลขอายุหลาน นะครับเลขพศเกิดลูกนะครับให้เด็กหยิบฉลากให้ตรงนี้มีโอกาสถูกด้วยในดวงชะตา นะในดวงในดาวแล้วเลขอายุคุณก็เป็นตัวนำโชคได้เลขพศเกิดคุณเลขเกี่ยวกับตัวคุณนะครับ นะมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีโชคลาภความโชคดีจากเพื่อนฝูงมิตรสหายเช่นตกงานติดต่อเพื่อนไปหรือติดขัดเรื่องอะไรลองให้คนใกล้ตัวนะครับช่วยเหลือหรือคนที่อ่อนกว่าช่วยเหลือนะครับมีมุมที่จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดี จะมีความโชคดีจากเพื่อนฝูงมิตรสหายสังคมคอนเน็กแม้กระทั่งบุตรบริวารลูกหลานใกล้ตัว นะท่านใดที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับลูกหลานบุตรบริวารก็ลองไปคุยนะครับช่วงนี้มีโอกาสดีกัน นะดาวมันยังเอื้ออีกอย่างหนึ่งว่านะครับในดวงชะตา ดาวพฤหัสนะครับตีโกนนะครับตีโกนไปถึงดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริร่วมลัคนา นะครับดาวอังคารนะครับร่วมลัคนาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนั้นแล้วเนี่ยโชคมีโอกาสเกิดขึ้น นะราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสเกิดโชคมีโอกาสได้เงินง่ายๆหรือท่านใดกำลังวางแผนจะหารายได้พิเศษรายได้ช่องทางใหม่คิดถูกทำถูก นะครับนะแต่ว่าช่วงนี้ระวังการเกิดอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำนะครับเลือดตกยางออกอยู่ดี ไม่มีเหตุให้เดินทางระวังนะระวังเฉี่ยวชนได้ง่ายหรือแม้กระทั่งเดิน แถวบ้านเดินไปตรงนู่นตรงนี้นะเตะนู่นชนนี่เลือดตกยางออกได้ง่ายแม้กระทั่งเคี้ยวข้าวระวังขบลิ้นเคี้ยวลิ้นตัวเองนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับบางท่านถ้ามีแผนทำฟันผ่าเจาะ ฉีดบริจาคเลือดตรงนี้แก้ดวงชะตา นะครับ นะต้องระวังการปะทะมีเหตุการณ์ให้อารมณ์ร้อนหรือมีคนมาทำให้อารมณ์คุณหุนหันพลันแล่นหรือมีเหตุการณ์ให้คุณใส่อารมณ์หรือคุณฉุนเฉียวง่ายขึ้นด้วยนะครับนะชาวลัคนาราศีพฤกษ์เมถุนนะครับตรงนี้คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของรายได้ลาภผลนะครับการเจ็บป่วยนะจะเกิดขึ้นกับคุณไม่เช่นนั้นมันจะแปลว่าคุณจะมี อวัยวะบางอย่างของคุณชำรุดทรุดโทรมหรือแม้กระทั่งมีคนมากวนประสาทคุณมีคนมาหาเรื่องหรือมีงานมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณไม่อยากทำแต่คุณกลับได้ทำนะครับหรือมีคนเอางานมาให้คุณทำอย่างเงี้ยนะครับแต่คุณไม่อยากทำหรือแม้กระทั่งมันแปลว่า มีคนมาจ้องจับผิดในกิจกรรมในการทำอะไรต่างๆมีคนมาก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของคุณก็ได้นะครับนะนี่คือดวงดาว นะครับมีคนมาหาเรื่องอะไรลักษณะนี้นะครับนะมันแปลอย่างหนึ่งว่านะครับคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของรายได้ลาภผลผลประโยชน์ต่างๆที่จะตกเข้ามาสู่ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมท่านใดโสดมีโอกาสมีคนเข้ามาใครที่ใช่คู่จะความสัมพันธ์แนบแน่นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปหรือบางครั้งคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาสู่ดวงชะตาคุณจะเนื้อหอมมากคุณจะได้เครื่องดนตรีได้ของประดับของสวยงามเสื้อผ้าหรือได้แต่งกายหรือได้ทำบุคลิกร่างกายให้คุณดูดีคุณจะมีราศีเพิ่มมากขึ้นราศีเมถุน ในดาวนะครับในดาวเป็นไปลักษณะนี้นะครับ นะในดวงชะตาในช่วงนี้หยิบจับทำอะไรมีความสำเร็จแน่นอนอย่าเอาสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตหรือที่ผ่านมาเอามากำหนดชะตาตั้งแต่ 16 ถึง 30 เมษายนจากนี้ไปขอให้เกิดสิ่งที่ดี ริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับดวงชะตากันแล้วกันนะครับ นะในดวงเลขนำโชค เลขนำโชคนะครับเลขเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้อง นะครับเลขบ้านเลขรถ ลืมทายว่าคุณจะมีความโชคดีเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานหรือคนในครอบครัว มีคนในครอบครัวมาช่วยเหลือให้การช่วยเหลือหรือได้พบเจอได้พบปะ นะครับนะเลขบ้านเลขรถคุณออกสลากแบบนี้ก็ได้เลขอายุแม่พ.ศ.เกิดแม่ออกสลากนะครับติดต่องานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีแน่นอนนะครับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ชาวลัคนาราศีเมถุนอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามสวัสดีครับ